เข้าละ กูมาละ กู continue ละ กูจอยเลยละ กูสร้างห้องสำหรับสามคนละ
คือสวย
กู create lobby ละ กูอินไว้ละ
แป๊บแป๊บนึง
<laughs>
ไอ้เหี้ยจะรีบไปไหน
อื้อหื อ
เอ
เออกูกดแล้วเนี่ย
อสันเดสามามาแล้ว
แต่ในสมาโอ้ยเอ้ยชื่อแปลกว่ะ
เออ ชื่อแปลกมึงดูด้วย ดูจะดูพวกกูเนี่ย
มันจะสุดท้ายมันจะเหลือแค่ YouTube เลย
เออ มันจะเหลือแค่ YouTube
เรื่องของพวกมึงเลยสัตว์
ครับครับครับไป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 พูดมากเริ่มเลยแล้วกัน
เราต้องไปรับมันนี่หว่า
ไม่ต้องเลยมันเดินมาเอง
ไม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูอยู่โซนนึงเองพวกมึงลงถ้ำไปนะกูไม่รู้
ไม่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 
เพื่อน
โอ้เฮ้ยกูเดินมาเองไม่เหรอ
ไม่ก็มันไม่ไกลไง
คือลง
เครื่องบินกับพวกกูมันอยู่ไม่ไกลกันมาก
อ๋อ
คือลงถ้ำเนี่ยมึงยังมีเพื่อนนะแต่มึงอยู่ข้างบนเนี่ยมึงจะเจอบอสอย่างต่ำสามตัวนะ
เออ เออ มึงอยู่คนเดียว เพราะพวกกูคือแบบว่าเล่นมา แบบหูหลับตับไหมเลยเว้ย
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวกูเกิดใหม่ได้
ถึงมึงจะอยู่บนบ้านบนต้นไม้หรือใต้น้ำมันก็จะพุ่งตัวไปหาอยู่ดี
เออ ใช่
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวกูเกิดใหม่ได้
อะ
เกิดใหม่คนเดียวเนี่ยนะมึงจะรับบรรยากาศไหวเหรออะไร อะ
เอ้า
อะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอ้าเริ่มใหม่หมด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เริ่มใหม่หมดอะไร ตัวมึงไม่เคยเข้ามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วไอเด็กเวร เห็นชื่อพวกกูป่ะ เห็นชื่อพวกกูป่ะ
เดี๋ยวก่อนดิไอ้เหี้ยมัน cutscene อยู่
อ๋อ มึง มึงจะดูก็ได้เพื่อนเนื้อเรื่องอ่ะ เนื้อเรื่องของเกมไงเนื้อเรื่อง
ไม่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 มันกำลังลุกเนี่ยไอ้เหี้ย
มันกำลังลุกเอานี่มึง spacebar อะไรเหรอ
อื ม
มึงข้ามเลยเหรอ มึงกล้าข้ามเนื้อเรื่องของกูเหรอ
รออะไรอ่ะ
ผู้พัฒนาเขาอุตส่าห์แบบว่าทำเนื้อเรื่องมาดีมาก
กูเคยดูแล้วอ่ะ ก็กูเคยดูแล้วอ่ะก็กูเคยดูแล้วอ่ะ
ๆมึงดูจากไหนเนี่ย ไปดู spoil มาได้ไง
ฮะ ไม่ครับผมดูจากช่อง CloudM
เอาช่องกูอีกโอเคดูได้ไม่ว่ากัน เฮ้ยเขียด
ไม่ทำไมมันมืดอ่ะ
เขียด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  มึงมึงเห็นเกาะที่กูใส่ปะ
ทำไมวะ
ปกติมันจะค่อยๆระดับขึ้นไปใช่ป่ะว่าจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนจนสุดถูกไหม
ไม่เช็ค
อ่าอ่าอ่า
ของกูแม่งเหลือช่องตรงกลางไว้สามช่องอ่ะตอนนี้ที่ข้างบนแม่งเต็มแล้วนะ หมายความว่ายังไงวะ
เฮ้ยทำไมมัน
แตกหรือเปล่า
มันมืดอ่ะมันมืดจังเลยอ่ะ
ก็มันกลางคืนอยู่ไงอะเพื่อน
อะไรวะสมจริงเกินไปเปล่า
พ่อมึงกลางคืนให้สว่างเหรอ
มันมืดมากเลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไว้หาพุ่มไม้
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวเพื่อนพุ่มไม้ไม่ช่วยอะไรมั้งตอนนี้
วิ่งวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทัน
วิ่งอย่างเดียวเพื่อน
หาพุ่มไม้
อย่าหาพุ่มไม้เลย
หาพุ่มไม้
วิ่งเลยเพื่อน Run for your life
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ย
ไม่ว่าจะได้ยินอะไรวิ่งเลยเพื่อนไม่ว่าจะได้ยินที่อะไรก็ตามวิ่งเลยเพื่อน
อะไรอ่ะ
วิ่งให้ไวเพื่อน
ให้ช่วยปะ ให้ช่วยเปล่า
<laughs>
อย่ามาอยู่กุ้ง
สะใจไหม
อย่ามาอยู่กับกุ้งกูกูย่างเนื้อรอมึงฟิลไม่ต้องห่วงกูจะย่างย่างเนื้อรอมึงเอง พวกกูจะย่างเนื้อรอมึง
ครับครับ
เฮ้ยเขตเราทำแดดเดียวไว้ไม่ใช่เหรอวะ
นี่ไงเยอะเลยเนี่ย
กินได้ยังวะ สียังไม่เปลี่ยนเฮ้ยนกเก็บ
ไอ้เหี้ยโทรโทร โทรเบอร์ผิดแล้วด่าด่ากูอีกใช่เบอร์เจ๊หมวยบดีแล้วก็บอกว่าอะไรวะเอาบ่ใช่บ่ส้นตีน what the fuck
เอา
เหี้ยเลยเนี่ย
เอามีคนโทรมาเหรอ
โอ้ เออแล้วคือแม่งโทรมาผิดบ่อยมากเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาเอา
แล้วแม่งก็มาด่ากูกูงงมากเลยคือตัวเองเป็นคนโทรผิดแท้
โอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็นเดี๋ยววะ
ๆมึงใจะเย็นได้ไงไอ้เหี้ยป้านี่มันหลายรอบแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก่แล้วแก่อะไรนะมึงอะฮะ
ใจเย็นใจเย็นอัดอัดคลิปอยู่เพื่อนใจเย็นกูอัดคลิปอยู่ใจเย็นกูอัดคลิปอยู่
อ๋ออ๋อ
อย่าตัดนะ ช็อตเนี้ยฮา
ก็เหี้ยแล้ว
ฮาจริงๆนะ
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย
ภาษา
เฮ้ยเสียงร้อง
ไปถึงละบาเพื่อน
ใกล้เพื่อนใกล้ถึงแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูจะรอรับมึงเลยใกล้ถึงแล้ว
กู
ไอ้เหี้ยก่อนมารอรับอ่ะเดินมาหากู
น่ะ ไม่ไม่พวกกูรอมึงอยู่
มันมืดกูไม่เห็น
พวกกูรอมึงอยู่ พวกกูรอมึงอยู่เพื่อน กูรอมึงอยู่
ไอ้เหี้ย exit อยู่ไหนวะ
ที่ที่อันที่ที่อันตรายที่สุด
คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพื่อน
คือที่ที่อันตรายที่สุด
มันเป็นเสียงร้องอะไรไม่รู้เมื่อกี้อ่ะ
อ๋อเสียง
นี่กูวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ไงกำลังวิ่งไปรับนี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้วนี่
นั่งลงสินั่งลงนั่งลงรอไงมือจิบหอย
เออ มูชิโบย
เฮ้ย อะไร
เยี่ย
เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเจอแล้ว
ห้ามือ
เพื่อนข้างหลังมึงดูดิสวยมากเลย
ห้าหกมือหกมือ เฮ้ยเชี่
เฮ้ย
ข้างหลัง
ยปูระเบิดขวดลบ
นั่นเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยมันปาปู
วิ่งลงวิ่งลงน้ำเลย
มันปาปูระเบิดขวดมันปา บึม วิ
กูว่าแล้วเสียงอะไร
บุม
ดีนะกูเดินมาผิดทางไอ้ดูกูเดินมาถูกทาง
เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะ มึงอ่ะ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  มึงอ่ะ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 
ไหนวะ มึงอันไหนวะ
จะเป็นทาสทาสอารมณ์กูซะ ทาสอารมณ์กูซะตายตายไปซะมึงอ่ะก็ตายไปซะไปซะ
นี่อะไรอ่ะเนื้อตากแห้งเหรอ
ไม่เหรอ ใช่เนื้อตากแห้งเพื่อน แต่น่าจะยังไม่ได้นะเพราะว่ากูตากไว้ตอนที่พวกกูก่อนออกเซิร์ฟอ่ะก่อนออกเซิร์ฟไปแป๊บเดียว น่าจะยังไม่นับยังกินไม่ได้
นี่ กด save แม่งเลย
เออมึง save ก่อนที่มึงจะได้กลับไปเกิดเครื่องบินใหม่
save แล้วเรียบร้อย
<laughs> มาเขียนมานอนมานอนมานอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงอาหารนี่ไงย่างไว้ให้เนี่ยกินดิ
หิวว่า โอ้ยอร่อย
กูกูกับตัน
วิ
อาวุธบอสตีแรงชิบหายเลยเว้ย
เออของดีไงอาวุธบอสของดีมากเลยนะ
ไม่ไม่มันตีกู
อ้าวเหรอ นอนก่อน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 มึงจะไปตีกันทำไมล่ะนอนก่อนก่อน
เอ้ามันเรียกว่าบอส
ก่อน ก่อนที่บอสจะเกิดอ่ะนอนไม่ได้ อ่ะนอนไม่ได้
นอนไงวะ
อ่ะนอนไม่ได้
นอนไงวะ
กดตัวซีเอ้ยกดตัว
ไม่ทันแล้วเพื่อน
แซด นอนไง
ตัวแซดเหรอ ไอ้เหี้ยกูโง่เชื่อมันอีก
เฮ้ย นี่ไงไม่เป็นไรละจะเช้าละไม่ไม่ต้องนอนละ
ไม่ใช่มัน มันใช่แต่มันต้องรอ
ไม่เป็นไรไปไปมันจะเช้าละ
อืม
ตอน
รอรอรอเช้ารอเช้า
เอ้ยมันเอาแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออจะเช้าละ
ไหน
รอเช้ารอเช้า
เฮ้ยทำไมกูออกหน้าต่างไม่ได้อ่ะรูมันก็ออกได้อ้าวเนี่ยออกได้ละ
อ่ะออกได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยนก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 
ออกได้ด้วยเหรอวะหน้าต่างออกได้ด้วยเหรอวะเขียด
เฮ้ยกูได้กูได้นกมาเพื่อนกูได้นกมา
นกอะไร
ได้ตีนกมาเมื่อกี้เนี่ย
มันเหมือนมึงเป็นเด็กอะไอเด็กเหี้ย เนี่ยมึงมาเอาคาตานะมาเอาคาตานะเก็บไว้ให้อันนึงเนี่ย
เฮ้ย
มึงอะ อันน่ะ
ว่า
แล้วก็เนี่ยเพื่อนเนี่ยแล้วมึงมึงตามกูมาตามกูมา
ฮะอ๋อเอามันไปเอาอาวุธบอสเหรอ
ใช่ใช่
จริงๆไม่ใช่อาวุธบอสหรออาวุธหัวหน้าป่าหัวหน้าชนเผ่าเฉยมันแรงมันแรง
เออน่ะ
เอ้ย
แงนแงน
เฮ้ยกระโดดได้ด้วยเหรอ
กระโดดได้ด้วยเพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ยเอ้าเอ้ยมันเดินเอ้าเฮ้ยมันเดินได้ไงอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขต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 มึงมึงมึงบอกเพื่อนมึงมาเก็บก่อนไอ้เชฟฟิลมานี่
ตรงนี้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 
เออเก็บนี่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 เออนั่นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้ เออกดตัว
อะไรวะ
เออ เฮ้ยแบบกู
กดอะไรวะ
แล้วก็กดตัวไอกดตัวไอกดตัวไอเออแล้วก็
ไม่พอ ไม่พอใจ
ตัวไออ่ะกดอะไรเฮ้ย
ไม่พอใจชุด
ยกยกอาวุธขึ้นมายกอาวุธขึ้นมาเอ
อะไรอ่ะ
กูไม่พอใจกูไม่พอใจชุดกูไม่พอใจ
อ
กูไม่พอใจชุด
นี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย
มึงเชื่อไหมมันตีแรงมากอ่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรออุ้ยไอ้เหี้ย โหพ่อมึง
เออ กูได้ชุดกูละ ฟิว
มึงเชื่อไหมมันบล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์
มันบล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยเนี่ยตีตีจะไม่ลด damage เลยดูดิ ดูดิบล็อกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเป็นไงเป็นไงดูดิ เนี่ย
เฮ้ย
แต่แต่ถ้าตีข้างหลังอ่ะโดนไม่บล็อกโดนอยู่ดิ โดนเว้ย
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเหรอเฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยเอาว่ะของดีนี่ว่ะ
แต่กูโดนตีอีกทีเดียวกูกูนอนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เมฆหน้าเหมือนคนไอ้เนี่ยเหมือนพระญี่ปุ่นเลยอะ
<laughs> น่าจีนไง ตอนแรกชื่อเขียดก็เป็นเหมือนกูเว้ยแต่มันตายแล้วมัน respawn มาแล้ว
ทำไมหน้ากูมันเป็นแบบไหนอะ
มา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 เปิดคลิปกันมาเปิดคลิปกันกูอัดคลิปละเรามาเปิดคลิปกันเถอะ
ไม่เปิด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 
เปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิปเราจะ
ใครจะทำไมใครจะทำไมไม่เปิดใครจะทำไม
เอ้ยนี่ไงมาเปิดคลิปต้อนรับสมาชิกใหม่ไงนี่ไง
เอ้ยแล้วแล้วหน้ากูมันเป็นยังไงวะ
หน้ามันก็เหมือนหน้าชิเขตแต่มึงมองหน้ามันก็หน้าเดียวกันเลยแหละ
ไม่ใช่เหรอ
เออ มีหน้ากูแปลกคนเดียวเนี่ย
อืม
กูจะชิงเฉียนฮานชีเนี่ย ไป อันนี้
กูตัวอะไรวะ
อะไร กดกระโดดแล้วคลิกซ้ายไง ไม่เคยเล่นหรอ
ทำไมเงากูไม่เปลี่ยนเลยวะ
เฮ้ย นี่ไงล่ะ วิ วิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเปิดไมค์เหรอ เปิดไมค์เหรอ
อ๋อชาร์จชาร์จได้ด้วยเหรอชาร์จได้ด้วยเหรอ
เปิดไมค์เหรอเปิดได้เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้ เปิดได้
จะเปิดทำเฮียอะไรเดี๋ยวจะท้อน
เฮ้ย มึงว่ามึงว่ากระดองมันบล็อกได้ป่าวะฟิว
อ่ะ เฮ้ย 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 บล็อกได้วะ
ไหน
ยังไม่ถึงเลยเหี้ย
นี่ไง บล็อกได้ นี่ไง
อันนี้สุดแรงแล้วเนี่ย
ไม่มีเสียงอะไรเลยตีกูหน่อยดิตีธรรมดาดิ
นี่ไงบล็อกได้เห็นไหม
เอ๊ะ เฮ้ยบล็อกได้วะ
เฮ้ย อยากรู้ต้องแค่
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองอันนี้ อยากรู้แค่ต้องลองอันนี้
เอ่ออ่า
เฮ้ย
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 no no damage
เฮ้ย เฮ้ย เสร็จกูละ
งานมันจะสุดยอดเกินไปแล้ว
เสร็จกูละ
ต้องต้องเอาไว้
โลกกัปตันอเมริกา
ลงกับตัน
โลกกัปตันอเมริกา
เอ้ยกระเต่าเอ้ยเต่าเขาเรียกว่าอะไรกระดองเต่าเออ
ต้อง กระเต่ากระเต่า
กระเต่า
กระดองเต่าไวเบ
กระเต่าเหรอ
กระเต่า
เนียม
กระเต่ากระเต่าที่ทำมาจาก
กระดองเต่าไวเบเนียม
มันแดกไวเบเนียมตั้งแต่มันเกิดไง เฮ้ย เมื่อไหร่เราจะได้เปิดคลิปกันนะ
เนี่ย ไม่ไม่ไม่มาตรงนี้มาตรงนี้มาเปิดตรงนี้มาเปิดตรงนี้
นี่ไง
เออ เออ มาเปิดตรงนี้ มาเปิดตรงนี้ เออ ของเล่นใหม่เรา ของเล่นใหม่เรา เดี๋ยวค่อยรีวิว
อยู่ไหนอ่ะเอ้าอยู่ไหนวะ
เออนี่นี่ บนนี้ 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 มา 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 บนนี้บนนี้
กระโดดแล้วกดตัว E เพื่อนเห็นเชือกปะ
กระโดด เห็นเชือกไหม กระโดดแล้วกดตัว E เพื่อน ฝั่งนี้อีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึง นี่นี่นี่ เออ นั่นแหละ
โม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 เนี่ย
อ๋อเชือกนั่นนะ
เออ ซ่อมก่อน มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา เอ๊ะ นั่นแหละ นั่นแหละ
นี
นี่คือของของเล่นพวกกูยามว่างไว้
่
นี่คือของเล่นพวกกูยามว่าง
จริงๆแล้วก็ไม่ว่างหรอกแค่อยากทำ
ไหน
<laughs> ของเล่นพวกกูยามว่างไอ้เนี่ย
อยู่ไหนวะเอ้าหายไปแล้วอ่ะ
อะไร
อะไร
นกพิราบกู
ช่างหัวมันเถอะ มา เอาละผม
เมฆเมฆดูนี่ดิ
สวัสดีผู้ชม มึงจะขัดทำไมกูจะเปิดคลิป
เหมือนนวดเลยเหมือนนวดเลย มันก็เปิดคลิปไปดิมึงไปยืนตรงกูไป
อ่า เปิดอยู่ตรงอ่ะ
เออ
เฮ้ย กูต้องพี่แล้ว
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Forest Part ที่แปด
แปดให้อะไรไม่ถึงเลย เอ้า
อ้าวไอ้ฟี
<laughs> ไม่รู้ว่ามันฟังได้ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้ย มึงตายมึงมึงไม่ควรเกิดแล้วมึง
เอ้ยอย่า
เฮ้ยมันเกิดเครื่องบินแล้วนะเว้ย
คิดว่ากูทำมากี่ชั่วโมง
อย่า
มึงคิดว่ากูทำมากี่ชั่วโมง
เย้
เอ้า เอ้ามึงจะโดดอะฟิลมึงต้องโดดเกาะไอ้เหี้ยนี่ไว้อะมึงจะไม่ลด damage damage จะไม่โดน damage จะไม่โดน damage เดี๋ยวจะทำให้ดูเดี๋ยวทำโชว์เดี๋ยวทำโชว์เดี๋ยวทำโชว์คอยดูคอยดูนี่นี่นี่ฟิลฟิลฟิล
ถ้ามอง
ฟิลดูนี่ฟิลเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่โดน
อ้าว
damage เห็นปะ
กูก็
ไม่ตายเลยเห็นปะ เห็นไหม เออเวลาจะโดดเดี๋ยวจะโดดไปตรงกลางน้ำไว้แต่ต้องโดดมาตรงนี้นี่
เอ้าเอ้ากูโดนอะไรอ่ะ
ให้มันเกาะตรงนี้โดนกูฟาดกระบาลไปทีนึงเมื่อกี้กูหมั่นไส้ ว่าแต่วันนี้เราจะไปลง
แล้วแล้วคาตานะมันพังได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีมันพังแต่ไม่มีมันบล็อกบล็อก damage ไม่ได้เลยนะคาตานะ มึงจะทำแบบในหนังไม่ได้นะที่เอาคาตานะไปไล่ฟันแล้วบล็อกบล็อกบล็อกชิงชังชิงชังชิงชังกันอ่ะ
หัวกวางนี่มันหัวกวาง
อันนั้นหึงกองกงอะไรนะ
กดจีทำอะไรอ่ะ อ๋อหัวหัวกวาง
เออ
เฮ้ยมันกวาง
เย้ เหนื่อยใจวะ
มันกวาง เหนื่อยอะไรวะเพื่อนไม่เห็นต้องเหนื่อยใจอะไรเลย
เปล่าก็เก็บสมุนไพรเยอะๆแล้วกูเหนื่อยไง
อืม
เฮ้ยดูนู่นดิบอสบอสอ้วน
มึงตาย
เพื่อนเพื่อนข้างหน้ามีกวางตัวใหญ่
เออเพื่อนข้างหน้ามี
ไม่ไม่ขวามือมึงฟิว
เออกวางตัวใหญ่เห็นปะ
ฟิวขวามือ
หลังข้างหลังมึงอ่ะมีกวางตัวใหญ่ด้วย
ถืออาวุธบอสเลยเพื่อน
เอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ถือ
อืมตายแน่ๆตายแน่ๆอืม
ตายแล้ว โอ้ อือ
ตายแน่
กดอีคืออะไรวะ
ๆโอเค
จะหมดละ
โอเค
เอ้า ไม่นะ
อ่ะ ไม่มีอะไรมากแล้วแค่แค่กลับไปเกิดตรงนู้นใหม่กินได้ทุกอันเลยเบอร์รี่อ่ะกินได้หมดเลย ไม่มีเบอร์รี่พิษอะไรทั้งนั้นอ่ะเกมนะ เมื่อไหร่ไปเดี๋ยวกูเออว่าแต่เราจะไปถ้ำไหนวะ
โอเค
ถ้ำมันอยู่ที่ไหนวะ
จอกูสีน้ำจอกูกลายเป็นสีดำแล้ว
ชิบหายแล้ว อ้าว อ๋อ โน้ผ้ากูหมดผ้ากูก็มีเยอะอยู่นะ ไอ้เขตมันลงไปเขตมึงต้องให้อันนี้นำเพื่อน
ทำไม
ต้องให้ฟิลน้ำมึงลืม หลักของกฎเกณฑ์ของเราแล้วเหรอวะเด็กใหม่ต้องนำอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
อ่ะฟิวฟิวมามากูลงถึงพื้นแล้ว
ฟิลลงมาเร็ว กูถึงพื้นแล้วเนี่ย เออ
มึงมึงกดมึงช่วยกด control ไว้แล้วก็กดตัว F แล้วมึงก็สไลด์ลงไปเพื่อนมึงแค่สไลด์ลงไปอย่างนี้
กด shift ลงมาเลยกด S แล้วก็กด shift อ่ะมันจะเป็นการสไลด์ลงมาเร็วๆเว้ย แบบรวดเร็วเลย
อ่ะไม่ใช่ control
ไม่ใช่กด shift
แต่กด shift ขอโทษ
อ่ะ <coughs> อ่ะพร้อมแล้ว
อ่ะฮะอ่ะฮะเลยเหรอ
อ่าเลยเลย ลงไป พวกช้าๆเฮียกูลงแบบ speed <laughs> คนเซียนเขาลงกันอย่างนี้กัน
อุ้ย อุ้ย
อ่ะฟิล
เออ
ตายปะน่ะ
เพื่อน
ตายปะ
ไม่ตาย แค่เกือบอ่ะไอ้เหี้ย
น้ำเหรอ
ใช่เหรอเกือบเลยเหรอ
เออ
นี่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 ทำแบบกูเนี่ยเนี่ยต้องลงแบบกูเนี่ย เนี่ยไม่เจ็บเลยไม่เสียเลือดด้วย
มึงมึงมึงโอ้ย
โอ้ยเจ็บ
เอ้ยชิบหายแล้วต้องใช้ที่ประดาน้ำ
มึง อื้อหือ
ไอ้เชี่ยฟิลไปไม่ได้ดิถ้างั้นอ่ะ
ฟิวกั้นหายใจได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ถึง
อ่าแย่แล้ว
เชื่อละ เชื่อละ
เจอกัน part เจ็ดครับ
กูเรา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 ต้องเราเราเราต้องไปเอาไอ้ฟิลพาไปมันไปเอาที่ประดาน้ำก่อนดิ
คงอย่างนั้นแหละปะ
แล้วแล้วที่ประดาน้ำมันสีอะไรวะ
ไม่รู้
ธงธงสีอะไรวะ
ไม่รู้ใกล้ๆบ้านไง
เอาเป็นว่าธงไหนใกล้ๆบ้านก็ธงนั้นแล้วกัน ไม่เป็นไรเรา mark น้ำเงินไว้แล้วเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนไป ตัดตัดก่อนแล้วกันตัดก่อนขอตัดก่อน
ไปไง
ไป ลงถ้ำกันลงถ้ำกันก่อนที่มันจะมืด
อ๋อมันคือเกาะเหรอ
เออมันคือเกาะ
ใช่
อย่าเพิ่งกดใส่นะเก็บไว้ก่อนมึงอ่ะเอาใส่ตอนไป ลุยบอสใหญ่ทีเดียว final boss อ่ะ
นั่น
มันมองมึงแล้ว ไม่ทันนะ
ใส่ไปแล้วอ่ะ
โอเค
ตอนแรกกะจะมาหยิบดูไงแต่ไม่คิดว่ามันจะใส่เลย
โอเค เขาน่าสงสัยอะไรถามพวกกูนะ
<laughs> โกรธอะไรกูเนี่ย
เปล่า เปล่า เปล่าเลยนะ เปล่าเลย
เปล่ามัน
เป็นเปล่าที่กูรู้สึกสงสัยมากเลย
เนี่ยเนี่ยฟิลเนี่ยเนี่ยน้องกูก็วนเงี้ยเปล่าเนี่ยแล้วก็ไม่คุยกับกูอีกเลยเว้ย
เปล่าเลย อ่ะ
ตัดเชือกได้เหรอวะ
ตัดได้ก็เฮียแล้ว มึงจะฆาตกรรมพวกกูเหรอ
<laughs>
เนี่ยแบบว่าไอ้เหี้ยเขียนลงไปเงี้ยแล้วสับชึกลงไปเงี้ยเอานี่นี่นี่กดตัว
โอ้
C ได้กดตัว C ได้ C save ได้ save ก่อน
เซฟเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆเลย
อืม save
นอนเลยไหมนอนไหม
เราทำจี้อะไรล่ะเอาล่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนพระกำลังแบบ
เลือดเหลือน้อยว่ะ
ฮะ
ใส่
ใคร
มึง
<laughs>
เอาแล้วกูขึ้นยังไงอ่ะทำไมกูขึ้นไม่ได้
มึงอ้อมมาก็ได้เพื่อนเนี่ยมึงอ้อมก็ได้พวกกูแค่ advance โดดเฉยๆเนี่ย <laughs> พวกกูแค่ทำเรื่องง่ายๆมันยากเฉยๆไม่ต้องตามพวกกูหรอก
ทำเรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากอ่ะ
<laughs> ถลายปี อ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันวิ่งชาร์จเลยสัตว์
จำสแกนไงเฮ้ยเด็กลูกกอกลูกกอกลูกกอกระวังลูกกอก
ตกใจหมดเลย
ใครตีมึงวะ
ใจหมดเลย
เฮ้ยเด็กลูกกอกลูกกอกลูกกอกระวังลูกกอก ถ้ามีลูกกอกแปลว่ามีบอสเพื่อนแค่นั้นแหละทำใจไว้ซะ
เรามียาเพื่อนเรามียาไม่ต้องห่วง
อุ้ยอย่าโดดลงไปนะเพื่อน
อ้าวแล้วเราจะไปไงพออ้อม เฮ้ยถ้าโดดก็น่าจะสนน่าสนใจเหมือนกันถ้าโดดลงไป
ลองดิเหี้ยมันก็ตายครับ
เมื่อกี้เกือบโดดแล้วนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถลายมา
ไปได้จริงใช่ไหม
แปลกมาก
ว้าว
มันไปได้จริงๆใช่ไหม
โอ้ยเฮ้ยระวังนะ หลุมดักควายเพื่อน
ไม่เหรอ
เนี่ยต้องกระโดดนะกูบอกไว้ก่อนตรงนี้ต้องกระโดดนะ ดักควายนะข้างหน้าน่ะนะ วิ่งตรงแบบไปดื้อๆเคส
อืม เหี้ย
โอเคเฮ้ยนี่ไงนี่ไงที่ปีนเขาเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ยมันสั่นว่ะเพื่อน
นี่ไง ที่ปีนเขา
มัน
พีทมันสั่ง
ไหนวะ
นี่ไงที่ปีนเขากดตัว E ปีนได้ปัก
รอกูแป๊บนึง
ปัก
เฮ้ยจุ
ปัก
อ๋อไหนไหนวะอ๋อนี่ไง
ปัก ปัก ปัก
เฮ้ย
ปัก
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่มาขนาดนี้เราต้องไปต่อดีวะ
กดยังไงวะ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ต้องระเบิดเปิดอ๋อนี่ไงถูกแล้ว
ดู
นี่คือทางที่เรามาถูกไหม เราก็ต้องไปทางนี้ อืม ไอ้ที่นี่ก็หิวน้ำ
แล้ว
เกินโอเค มาเขต ฟิว
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
กูไม่มี energy เออ
น้ำกระป๋องไงเพื่อน
Energy ต้องยืนต้องต้องยืนเฉยๆมันจะรี
ไม่ใช่น้ำสีกระป๋องสีส้มไง
อ้าว
ไม่ได้เก็บมาหรือเปล่าเถอะ
มีมีให้เก็บอยู่ข้างหลังลงไปดูดิ
นี่เก็บแล้วนี่ไงเก็บมาเพียบเลย
เก็บยนตันอะ
อืม
อะไรอะ What do you say
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
อะไร
What do you say
ทำไมดูคุณวะ
เหมือนเหมือนเคยมาว่ะ
ทำไมเราดูคุ้นๆเหมือนกูปะ
คุ้นมาก
คุ้นใช่ไหมที่แบบออกมาแล้วมีแท่นไอ้เหี้ยนี่แล้วเราก็เข้ามาจากตรงเนี้ย คุ้นคุ้นไหม
นายคิดไปเอง
คิดไปเองมั้ง
ไม่หรอกมั้งอาจจะแค่ทางเหมือนทีมงานอาจจะหมดมุกแล้วเฮ้ยทางขึ้นวะ
ไปละ เดี๋ยวไอ้เฮียซันเดย์ซามะมันขึ้นไปก่อนได้ไงเนี่ย
อืม เด็กใหม่ไงเด็กใหม่ชอบเปิดทางนี้ไปต่อได้ไหมเขต
ไปไปทางนี้ดีกว่า
ในกล่องเพียบเลย
คุ้นมากเลยนะ
เฮ้ยทางเขตทางนี้ก็ไปได้นี่หว่า อ่ะแคมป์ไฟ
โอเคกูรู้ละ
อ่ะ
มีที่ให้ save ใช่ไหม
เดี๋ยว ทำไมรู้สึกคุ้นๆวะ
ไม่มีเหรอก็กูเก็บไปแล้วอ่ะ
อ่า นี่ไงทางออก รู้แล้วอยู่ตรงไหน
คน
สีแดงไงไอ้เหี้ยคาตานะไง
อ้าวเหรอ
เออ
ไหนคาตานะ
เฮ้ย เออทางเข้าเอาไปเอาคาตานะจริงด้วย
เฮ้ยกูเจอทางอีกทางหนึ่งเว้ยมันเป็น บ่อของพระเยซู
ไม่ ไม่ไม่นั่นแหละถูกแล้วเพื่อนเราเคยไปมาแล้ว ออกมาเลย <coughs> ออกมาเลย
ออกมาเลย
เสีย
ออก
เลย
เสียงบอกไปแล้วไอ้หลังมึง
มาเลยเลย ไม่เป็นไรฟิวไอ้พวกนี้คือพวกโง่เพื่อนเลือดมันน้อยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าลัทธิฟิว
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ ช่วยอยู่
ตัวใหม่ตัวใหม่นี่ตัวใหม่เลย
เฮ้ยอยากเห็นน่ะ
เราจะมอนใหม่ว่ามาดิสัตว์มา
แต่กูมาเดี๋ยวกู ขอเอาไดนาไมต์ก่อนแล้วกัน
แล้วไงแล้วไงแล้วไง แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะ
ถึกไหม คิวถึกปะ ถึกปะถึกใช่ไหม
แล้วไงอ่ะ ถึกแล้วไงถึกแล้วก็ตีกูไม่ได้ดีอ่ะถึกแล้วไง
โคตร โคตรถึก โคตรถึกกูบอกเลย เนี่ยสักพักมึงจะเจอพวกเกี้ยนี่บ่อยไว้เพื่อน
นี่ไร
ยิ่งมึงอยู่อยู่ในเกมเช่นนี้นานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นแหละ
ตาย ตายซะตายซะ ตายซะ
เออเออ
ตายซะ
เออ
ตายซะ
เออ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 
ตายซะ ตาย
มันตายแล้วมันตายแล้วเพื่อนมึงไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้น
ตาย ตาย
บ้าน อยู่ ข้างหน้า
เลือดน้อยหักยาก
แล้ว ข้างหน้าคือบ้าน
พวกมึงอยู่ตรงไหนกันนี้
พวกกูอยู่ไหนพวกอยู่ข้างนอกเลยโง่
อ้าว กลัว
เอ้า มึงอยู่ในถ้ำไงนึกถึงเมื่อก่อนเลยนะฟิล เมื่อก่อนที่แบบว่าไอ้นี่ยังไงกูแบบว่าคอมกระจอกกระจอกอะไรแบบยังกระจอกเหี้ยๆแล้วมาเล่น
ทำไมวะ
The Forest อะ โคตรทรมานเครื่องอะ
เหี้ย
เออเมื่อก่อนแบบนั้นเลย จนบัดเดียวนี้นี่ ก็ยังกระจอกอยู่ดีคอม
กระจอกเหมือนเดิม
คอมแม่งโง่ชิบหายเลยเหี้ย
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ ฉลาดกว่าคอมกูอัน
<laughs> ไม่คอมกูไม่ดีเท่าคอมไม่เขตคอมไม่เขตดีมากๆอ่ะ ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออดีมากเว้ย
ขนาดนั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยเลย
เออดีมากอ่ะ
อยู่แล้ว
แบบว่า
มันขนาดนั้นเลยเลย
ลื่นลื่นลื่นหัวแตกเลยอ่ะคอมที่เขตอ่ะ
เลื่อนหัวแตกเลยประมาณว่าแบบกด Dead by ทีนี่สิบสี่เฟรมอ่ะ
<laughs> ตากแขนด้วยตากแขนด้วยตากแขนตากขา ไอ้ฟิว
นี่ไงเอามาตักตรงนี้แทนเนี่ย
จะไปตากตรงนู้นทำไมอ่ะมันก็เหมือนกัน
อย่ามาว่ากู
เนี่ย เราจะตากเนื้อเว้ย ตากเนื้อคนไว้กินไง
จะปิดคลิปแล้วเหรอ
ใช่ปิดคลิปแล้วเว้ย
ปิดทำไมอะ
เอ้า ขอโทษเพื่อน <laughs> อันนี้อันนี้กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆไอ้เหี้ยไม่เหมือนรอบที่แล้วอันนี้กูไม่ได้ตั้งใจ
นี่พวกมึงอยู่บ้านกันเหรอเนี่ย
กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <laughs> มา มา อย่าฆ่ากู
ฟิล ฟิล
ว่า
วันนี้สนุกปะ
ก็สนุกดีนะ
ไม่ไม่ถามว่าสนุกไหม
สนุกสนุก
ต่อปะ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 
อุ้ยเอา ต่อดีต่อดีต่อเลย
ต่อต่อใช่ไหมต่อใช่ไหมต่อใช่ปะ
ต่อเลย ต่อเลย
เจอกัน เจอกันคลิปหน้า